สงครามยุคใหม่ Hybrid War ได้เริ่มขึ้นแล้ว เชิญทุกท่าน เปิดใจให้กว้างทำใจให้กว้างเข้ามาศึกษากัน พุทธสอนให้พิสูจน์ก่อนเชื่อ คริสต์สอนให้เชื่อก่อนพิสูจน์ อิสลามสอนให้เชื่ออย่างเดียว ไม่เชื่อตาย ตาย ตายคัมภีร์อัลกุรอาเคยพูดไปว่าคัมภีร์มรณะคัมภีร์อัลกุรอามีแต่การฆ่าฆ่าฆ่าที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีของเรานำเข้ามา 50,000 เล่ม มาให้คนมุสลิมศึกษากัน แต่อาตมาเสียใจมันน้อยไปนะ 50,000 เล่ม คนในประเทศไทยของเรามีประมาณ 67 ล้านคน คนพุทธไม่ได้มีโอกาสเข้าไปศึกษาเลย มุสลิมชั้นล่างชั้นกลางนะ ก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าไปศึกษาเลย มันน้อยมากนะท่านนายกประยุทธ์ทำเผยแพร่ให้เยอะๆ เพราะว่าคนยุคใหม่ เขาไม่ได้โง่ เขาไปอ่านแล้วไปศึกษา เดี๋ยวเขาจะรู้เองว่าอันไหนของแท้อันไหนของปลอม อย่างพระไตรปิฎกไปหาได้เลยเยอะแยะมาก อาตมาก็พูดแล้วของแท้เนี่ยย่อมทนต่อการพิสูจน์คัมภีร์อัลกุรอาของปลอมน่ะเขาไม่กล้าพิสูจน์ เล่มสีแดง องค์การมรณะโหดเหี้ยมอำมหิตผิดมนุษย์ผิดมนา ประเภทดุเดือดเผ็ดร้อน แห่งสงครามโลกต้องเล่มสีแดงเท่านั้น องค์การมรณะเล่มสีแดง พระเจ้ามีหนึ่งเดียว พระเจ้าสร้างทุกอย่างคำสอนนี้ทำให้มุสลิมทั่วโลกมีความเชื่อว่าพระเจ้าสร้างจักรวาล สร้างพระอาทิตย์สร้างโลก สร้างมนุษย์ และเชื่อว่าพระเจ้าเป็นเจ้าของนรกเป็นเจ้าของสวรรค์แม้ความตาย พระเจ้าจัดให้ความเชื่อนี้แตกต่างจากชาวพุทธแบบฟ้ามาดิน จึงทำให้เราสามารถอ่านอนาคตของไทยได้ว่าจะไม่แตกต่างจากลังกาสุกะที่สูญสิ้นเผ่าพันธุ์ที่เกิดเมื่อปี 2022 นับแล้ว 543 ปี สิ่งนั้นก็คือถ้ายอมสวามิภักดิ์หมอบลงกราบพระเจ้าก็จะได้รับการรับรองให้เป็นมุสลิม ถ้ายังไม่ยอมรับพระเจ้าอนุมัติให้ฆ่าทิ้งฆ่าคนได้ไปอยู่กับอัลเลาะห์ซึ่งเป็นพระนามของพระเจ้า แถมสอนต่อไปอีกว่าให้ริบทรัพย์เอามาครอง นี่คือองค์การมรณะเล่มสีแดงโหดเหี้ยมอำมหิตผิดมนุษย์มนา ขอเชิญชาวไทยพุทธทุกท่านไปหามาอ่านและก็ศึกษากันเอง เอวังก็มีด้วยประกาศนี้แล